สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเนี่ยเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอา แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของมิสเตอร์บอลมาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้เป็นของแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะใบ คลิปก่อนที่ลงให้น่ะ มันมีคน แก้ตัวเลขเนาะแก้พศแก้วันที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอามาลง แต่ว่าก็เอาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมพิจารณาช่วยกันแต่ว่าอันนี้ เพิ่นลงให้ใหม่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่16เดือนมิถุนายนพศ2567เพิ่นให้วิ่งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งนี่ไปชนกันกับของยายวันเด้อค่ะพี่น้องค่ะยายวันก็วิ่ง1กับ6มิสเตอร์บอลนี่เพิ่นให้วิ่ง1เลข3ตัวของเพิ่นงวดที่แล้วนี่เข้า3ตัวตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เพิ่นให้มา418 518 618 419 519 619เด้อค่ะพี่น้องค่ะ18กับ19อันใดสิมา ตามกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ เลข2ตัวก็สิมี18 19 01 12 08 15 14แล้วก็46เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมิสเตอร์บอลด้วยนะคะ ต่อไปเป็นของแอดแมงปอปีกบางค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแมงปอปีกบางนำ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ได้ไปพิจารณาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับ มิสเตอร์บอลกับแมงปอปีกบางนี่ก็ชนกันอยู่เด้อค่ะ1881นี่ชนกัน ของเพิ่นให้917 927 127 137 138แล้วก็148ค่ะพี่น้องค่ะ เลข2ตัวก็มี0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 1 8 2 8 3 8 4 8ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ แมงปอปีกบาง ขอบคุณเจ้าของข้อมูล อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องเจ้าของข้อมูล เพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นของแอดเรนโบว์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าแต่ว่าเขาตกกลับวันนี้ก็เลยนำมาฝากมาตอน บางงวดของเพิ่นก็เข้าทั้งล่างทั้งบนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วงวดนี้ บ่หลายหางนำมีอยู่6หาง ขึ้นเป็นตัวสีแดงๆให้เพื่อพี่น้อง มันโตน้อยเนาะค่ะเพื่อมองบ่เห็น เพิ่นจุดไว้ให้เพิ่นบอกว่าเน้นคู่ที่จุดเพิ่นจุดไว้ให้ก็คือ71กับ81เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เน้นบนกันล่างค่ะพี่น้องค่ะซื้อหวยกลับมาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นจุดให้คือ71กับ81เด้อค่ะพี่น้องค่ะ81นี่ก็ชนกันทั้ง3แอดเลย โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ